ในมุมของตัว year to date return เนี่ยนะครับเราเห็นได้ว่า SCB เนี่ยมันค่อนข้าง ช้ามากเลยนะครับมันยังติดลบอยู่ถึง 13% เลย นะฮะถ้าเทียบกับเพื่อนๆซึ่งถ้ามองเป็น invert head and shoulder เนี่ยนะครับจริงๆไอ้ตรงแถวๆในกลายเนี่ยนะครับมันจะอยู่แถวๆโซนบริเวณช่วง110อ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับมันจะเป็นบวกกับในมุมของตัวผลประกอบการนะครับในส่วนของตัว CKP นะครับในช่วงตัวไตรมาส 3
หุ้นเด่นขอไม่เกิน 3 จะมาจากธีมไหนและเพราะอะไรถึงเลือกมาแนะนำให้กับเราในวันนี้ครับอาจารย์ป๊อปครับ
ครับก็อย่างที่ได้คุยไปตอนต้นนะฮะว่ามาจาก2ธีมนะครับเอาธีมแรกก่อนนะครับธีมแรกเนี่ยก็เราเลือกหุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้น นะครับซึ่งราคา ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยขึ้นนะเพราะว่าถ้าปกติราคาขึ้นแรงๆผมจะไม่ค่อยกล้ามาแนะนำเท่าไหร่นะครับ
อา ครับ
ก็ตัวแรกเนี่ยนะครับที่เราชอบเนี่ยนะครับก็คือชอบในส่วนของตัว SCB นะครับ SCB เพราะว่าอะไรนะครับหนึ่งก็คือว่าเพราะว่าถ้าเราไปมองไปดูในมุมของตัว Price Performance นะครับ ในมุมของตัว year to date return เนี่ยนะครับเราเห็นได้ว่า SCB เนี่ยมันค่อนข้าง ช้ามากเลยนะครับมันยังติดลบอยู่ถึง 13% เลย นะฮะถ้าเทียบกับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคือใครนะฮะแบงก์ใหญ่ด้วยกันนะฮะอย่าง BBL เนี่ยนะครับ กลับขึ้นไปเนี่ย 13% นะฮะ KBank นะฮะขึ้นไป 10% นะครับแล้วถามว่ามันปัจจัยอะไรนะครับที่เรามองว่ามันเป็นตัวที่ กดทำให้ SCB เนี่ยนะครับมัน laggard นะเมื่อเทียบกับเพื่อนๆในช่วงที่ผ่านมานะครับผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นประเด็นที่ ไปลงทุนนะครับในส่วนของตัว
Bitkub
Bitkub ใช่ครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาผมว่าก็ตามข่าวหลายท่านก็รู้แล้วนะครับประเด็นนี้ผมว่า มันก็จะเป็นประเด็นที่น่าจะปลดล็อกนะครับความกังวลไปได้พอสมควรดังนั้นเนี่ยผมว่าภาพของราคาเนี่ยมันก็จะไปตามพื้นฐานนะครับมากขึ้นนะครับด้วยพื้นฐานเนี่ยนะครับผมว่าภาพของธนาคารกลุ่มธนาคารเนี่ยมันก็ล้อไปตามในมุมของตัวเศรษฐกิจในประเทศนั่นแหละนะครับถ้าประเทศของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ในขาที่กำลังฟื้นนะครับผมว่าทิศทาง ผลประกอบการเนี่ยมันก็น่าจะค่อยๆเป็นไปตามนั้นนะครับแล้วพอดี SCB ก็ผมว่า laggard นะครับรอบนี้ก็เลยแนะนำนะครับเอามาแนะนำนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วถ้าจำกันได้ผมเลือกในส่วนของตัว KBank เข้ามานะครับรอบนี้ก็เลยสลับมาบ้างนะครับ
ครับ
ครับ
ครับ ในเชิงเทคนิค SCB Price Pattern เป็น Invert Head and Shoulder หรือไม่ครับอาจารย์ป๊อปครับ
จริงๆผมว่าถ้าจะมองมันก็คล้ายๆคล้ายๆเหมือนกันนะครับคล้ายๆเหมือนกันนะฮะ ซึ่งถ้ามองเป็น invert head and shoulder เนี่ยนะครับจริงๆไอ้ตรงแถวๆในกลายเนี่ยนะครับมันจะอยู่แถวๆโซนบริเวณช่วง110อ่ะ
อืมตอนเนี้ย
นะครับแถวๆนั้นซึ่งใช่ตรงนี้เลยใช่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าตรงเนี้ยมันยืนได้แล้วมันเบรกขึ้นไปจริงๆเนี่ย
ตรงเนี้ย
นะครับ ผมว่ามันน่าจะไปได้ไกลเลยนะครับเพราะจริงๆตรงนี้ถ้าเรามองในมุมของตัว
อืม
invert head and shoulder ก็ดีนะหรือมองอีกมุมนึงเนี่ยตรงเนี้ยแนวรับแนวต้านสำคัญในมุมเส้นค่าเฉลี่ยเราเห็นกองกันเพียบเลยแถวๆเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเส้นค่าเฉลี่ยมันกองกันเพียบแสดงว่าไอ้ต้นทุนของคนที่มันผ่านมาเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆเคียงตรงนี้แหละ นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าผ่านไปได้ผมเชื่อว่าน่าจะขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะตามเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยนะครับได้บ้างนะครับหลังจากช่วงปีที่ผ่านมาโดนทิ้งไกลลิฟเลยครับเป็น 10% นะครับซึ่งผมมองว่ามัน laggard เกินไปนะครับ
หลักทรัพย์ AC Plus แนะนำซื้อ SCB ในฐานะหุ้นเด่นตัวแรกแล้วให้เป้าพื้นฐาน SCB ปลายปีนี้ไว้เท่าไหร่ครับ
ครับเราทำ Fair Value ของ SCB ไว้อยู่ที่140 บาทครับ
140 บาทขยับมาดูหุ้นเด่นตัวที่2ครับอาจารย์ป๊อปครับ
ครับตัวที่2เรายังอยู่ในธีมดอกเบี้ยขาขึ้นเหมือนกันนะครับก็เรายังชอบในส่วนของตัว BLA นะครับคือ BLA เนี่ยนะครับภาพราคาช่วงที่ผ่านมาผมว่ามันค่อนข้างแฟลตพอสมควรเลยล่ะนะครับโดยเฉพาะถ้าเราไปพอตเทียบกับในส่วนของตัว bond yield 10 ปีสหรัฐเนี่ยคือ
ครับ
ถ้าเราไปพอตลองไปพอตเทียบกันดูก็ได้นะครับคือช่วงประมาณสักพฤษภาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันล้อไปตามกันมากๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยนะครับคือจริงๆ
อืม ครับ
bond yield 10 ปีสหรัฐมันก็ขยับขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ว่าราคาหุ้นดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยไปไหนนะครับ
อา
ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ผมว่ามันอาจจะตีความ แปลกๆนิดนึงนะครับขณะที่ถัดไปเนี่ยนะครับในระยะถัดไปเนี่ยผมว่าไอ้ตัว bond yield สหรัฐเนี่ยอันนี้ผมว่าต้องมอนิเตอร์นิดนึงนะเพราะว่าในช่วงเดือน กันยาเนี่ยนะครับมันจะเป็นช่วงที่การ QT เนี่ยนะครับมันจะเพิ่มระดับ นะครับเพิ่มระดับจากเดิมเนี่ยนะครับ 40,000 กว่าล้านเนี่ยขึ้นเป็นระดับประมาณสัก 9.5 หมื่นล้านต่อเดือนนะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับในส่วนของตัวการ
อืม
roll over bond เนี่ยนะครับหรือว่าการปรับ position ต่างๆเนี่ยนะครับผมว่ามันอาจจะทำให้ในมุมของตัว bond yield 10 ปีหรือว่าตัว bond yield ของสหรัฐเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นภาพของการ shift ขึ้นมาได้นะครับซึ่งถ้ามัน
อืม
shift ขึ้นไปเนี่ยนะครับผมว่า สุดท้ายมันควรจะล้อไปตามกันนะครับมันควรจะล้อไปตามกันดังนั้นเนี่ยก็เลยมองว่า
ครับ
ภาพแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ
ครับคือโดยรวมแล้วมันน่าจะไปด้วยกันเพียงแต่ตอนนี้มันเพี้ยนๆหน่อยๆแต่ถ้า bond yield สหรัฐนะกระโดดขึ้นมาปรับขึ้นมานะโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวจักรสำคัญในการลาก ราคาหุ้น BLA ให้กลับขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ป๊อปครับเพราะตอนนี้
ใช่ครับ
BLA กรุงเทพประกันชีวิตลงไปต่ำกว่าเส้น200วันคือเส้นสีแดงได้สักมากกว่า2อาทิตย์แล้วนะอาจารย์ป๊อป มากกว่า 2อาทิตย์แล้วนะครับนะอันนี้คือเด่นในฐานะหุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์จากทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรขาขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
BLA เนี่ยครับอาจารย์ป๊อป
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะเอาละครับหลักทรัพย์ เอเชีย พลัส แนะนำซื้อ BLA กรุงเทพประกันชีวิตในฐานะหุ้นเด่นตัวที่2เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับอาจารย์ป๊อป
52 บาทครับ
โอ้โห 52 บาทนะครับจะถึงไหมเนี่ยแซวหน่อย
<laughs> ครับก็หวังว่าจะถึงนะครับก็จริงๆช็อตแรกเนี่ย <laughs> ให้ผ่านตรงเส้น200วันเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ
แต่ว่าเป้าพื้นฐานปลายปีหลักทรัพย์
ครับ
เอเชีย พลัส ให้ BLA ไว้ที่52 บาทนะ BLA นะครับหุ้นเด่นตัวที่2ขยับไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวที่3ครับอาจารย์ป๊อปครับ
ครับตัวที่3เนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่เรามองว่าภาพของตัว earning เนี่ยมันกำลังจะเข้าสู่ช่วง high season นะครับแล้วก็ราคาผมว่าไม่ได้ไปไหนนะครับเป็นแบบนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับก็ที่เลือกขึ้นมาเนี่ยนะครับคือในส่วนของตัว CKP นะครับ CKP เพราะว่าเรามองว่าคือในช่วงของตัวไตรมาส3เนี่ยนะครับในแง่ของตัวน้ำเนี่ยนะครับมันค่อนข้างเยอะมากนะฮะ ในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าที่ CKP เขาไป
ที่ลาว
ประกอบ ที่ลาวใช่ก็คือทั้งโรงไฟฟ้าน้ำงึม นะครับแล้วก็มีทั้งโรงไฟฟ้าชัยบุรีเนี่ยนะครับที่ต้องบอกว่าน้ำค่อนข้างดีนะมันไม่ใช่เราไปมองในมุมของตัวภาพของฝั่งยุโรปว่าแห้งแล้งเนี่ยเราไม่แล้งนะตรงนั้นเนี่ยนะครับน้ำกลับดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับมันจะเป็นบวกกับในมุมของตัวผลประกอบการนะครับในส่วนของตัว CKP นะครับในช่วงตัวไตรมาส3นะครับแล้วก็ราคาผมว่ามันยัง นิ่งๆนะครับยังราคายังนิ่งๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าน่าสนใจแล้วแหละนะครับน่าทยอยสะสมได้นะครับ
ครับเธอมากับน้ำเพราะว่าเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำ และน้ำปีนี้มาเยอะด้วยสินะครับหลักทรัพย์
ครับ
เอเชีย พลัส แนะนำซื้อแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปี CKP ไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ครับเราทำ Fair Value ไว้อยู่ที่ 6.40 บาทครับ
6.40 บาทณปลายปีนี้นะครับนี่คือ3หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์ เอเชีย พลัส โดยอาจารย์ป๊อปนะครับคุณชาญชัย พันทาธนากิจตัวแรก SCB ตัวที่2 BLA และตัวที่3ก็คือ CKP นั่นเองนะครับ ช่วงนี้ครับแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับโปร 9 เดือน 9 ตั้งแต่ 1-9 กันยายนโปรสมัครคอร์สปิดออนไลน์ย้อนหลังในราคาพิเศษและได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 9% นะตั้งแต่ MP ออนไลน์001 ถึง MP ออนไลน์010 ด่วนนะครับ 9 ท่านแรกได้รับหนังสือลงทุนเพิ่มอีก 1 เล่ม นะได้รับส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ นะเปรียบเสมือนได้รับส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีกสนใจเชิญนะครับและนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร 1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสมบวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับอันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการเลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลยนี่โปรคู่ย้อนหลังโปร 1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001 บวก 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือ 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร 2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ 2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร 3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ 5+7 ครับลงทุนแนว VI บวก ทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ ส่วน MP Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL ไม่ต้องรอนะครับสั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ